Two minutes to enlightenment.
สองนาทีบรรลุธรรม
สิ่งใดในโลกไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คำสอนนี้มาจากหลักธรรมในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องอนัตตา คือ ความไม่มีตัวตน และอนิจจัง คือ ความไม่เที่ยง ซึ่งสอนว่าไม่มีสิ่งใดในโลกที่คงอยู่ถาวร ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรม เช่น ร่างกาย ทรัพย์สิน และนามธรรม เช่น ความรู้สึก ความคิด ความสัมพันธ์ เหตุผลที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง เช่น ความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ล้วนมาแล้วไป หากยึดมั่นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เราจะเกิดความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไป ทุกสิ่งไม่มีตัวตนที่แท้จริง สิ่งต่างๆ ไม่ได้มีตัวตนที่ถาวร เช่น ร่างกายของเราที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นและดับไป หากเรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้ เราจะเกิดความผิดหวังและความทุกข์ ความยึดมั่นก่อให้เกิดทุกข์ เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใด เช่น ทรัพย์สิน คนรัก หรือสถานะ เรามักจะกังวล สูญเสีย หรือผิดหวังในที่สุด ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หากเรายึดติดกับคำชมจากผู้อื่น เมื่อไม่ได้รับคำชม เราจะรู้สึกทุกข์ หากเรายึดติดกับทรัพย์สิน เมื่อมันสูญหาย เราจะเสียใจ หากเรายึดติดกับความสัมพันธ์ เมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลง เราจะเจ็บปวด การปฏิบัติเพื่อปล่อยวาง ทำได้เช่น มีสติในปัจจุบัน ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นไปในปัจจุบัน โดยไม่จมอยู่กับอดีตหรือคาดหวังอนาคตเกินไป เข้าใจความจริงของธรรมชาติ ทำได้เช่น ฝึกสังเกตว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง เช่น ลมหายใจ หรือธรรมชาติรอบตัว ฝึกสมาธิและปัญญา เพื่อพัฒนาความเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงและปล่อยวางจากความยึดติด กล่าวโดยสรุปคือ สิ่งใดในโลกไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คือการสอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนที่แท้จริง และการปล่อยวางจากความยึดมั่นจะนำไปสู่ความสงบสุขในจิตใจ